ปูนปูนรถไฟมาแล้วค่ะ น้องๆเคยนั่งรถไฟกันหรือยังคะ วันนี้ค่ะพี่พลอยมีนิทานเกี่ยวกับรถไฟมาเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า
กาลครั้งหนึ่ง มีหมีน้อยตัวหนึ่ง อยากขึ้นรถไฟใต้ดินมานานแล้ว ดังนั้นเมื่อมีการนำรถไฟใต้ดินมาทดลองวิ่ง และเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ขึ้นฟรี หมีน้อยจึงรีบตรงไปที่ไร่ของตนเอง และลงมือเก็บผลแตงโม ผลส้ม และผลเชอร์รี่จนเต็มตะกร้า วันรุ่งขึ้น หมีน้อยเห็นผู้ต้องการขึ้นรถไฟใต้ดินมายืนต่อแถวเข้าคิว เพื่อรับบัตรขึ้นรถกันอยู่ยาวเหยียด หมีน้อยจึงรีบเดินไปต่อท้ายแถวทันที จนในที่สุดเมื่อเขาได้เลื่อนขึ้นมาอยู่หัวแถว หมีน้อยจึงยื่นตะกร้าผลไม้ให้กับสิงโตผู้ทำหน้าที่แจกบัตร ฉันนำผลไม้มาฝาก หมีน้อยบอกพร้อมรอยยิ้ม เสียใจด้วยที่นี่ไม่รับสินบน อ้าว คนต่อไปมารับบัตรได้ สิงโตไม่รับผลไม้และไม่ยื่นบัตรให้หมีน้อย อ้าว ฉันทำอะไรผิดจึงไม่ให้บัตรแก่ฉัน หมีน้อยสงสัย นายดูถูกฉัน สิงโตฉุนเฉียว คิดว่านำของมาฝาก และฉันจะเอื้อประโยชน์ให้แก่นายใช่ไหม หมีน้อยรีบชี้แจง โปรดอย่าเข้าใจผิด ฉันเห็นนายให้ใครต่อใครขึ้นรถไฟใต้ดินฟรี ฉันจึงนำผลไม้มาตอบแทนน้ำใจนายเท่านั้นเอง ไม่จำเป็น ฉันไม่ต้องการให้ใครมองฉันผิดๆ สิงโตตอบเสียงดัง ถ้าอย่างนั้นฉันก็ขอโทษ หมีน้อยยอมขออภัย ฉันจะไม่ให้ผลไม้แก่นายแล้ว แต่ฉันขอบัตรขึ้นรถไฟด้วยเถิด ไม่ได้หรอก นายทำให้ฉันเสียความรู้สึกไปแล้ว สิงโตพูดตัดบท แล้วแจกบัตรลำดับถัดไปโดยไม่สนใจหมีน้อยอีกต่อไป หมีน้อยเสียความรู้สึกมาก เขาหิ้วตะกร้าเดินคอตกเลี่ยงออกไป ยืนดูอยู่ไม่ห่าง พลางคิดในใจว่า เราไม่ได้คิดร้ายกับใครสักหน่อย ทำไมจึงต้องพบกับความผิดหวังอย่างนี้ด้วย ขณะเดียวกัน สิงโตยังคงทำหน้าที่ยืนแจกบัตรให้กับคนอื่นๆ ที่เข้าแถวกันอยู่มากมาย จนเวลาผ่านไปเนิ่นนาน ก็ยังมีผู้คนมารับบัตรไม่ขาดสาย หมีน้อยคิดว่า ขืนอยู่ต่อไป คงไม่ได้รับบัตรกับเขาแน่ๆ จึงค่อยๆเดินออกไปจากสถานีรถไฟแห่งนั้นไป ตายแล้วตายแล้ว สิงโตเป็นลม ถอยออกไปห่างๆ มีเสียงร้องออกมาจากกลุ่มเพื่อนๆที่ยืนอยู่หัวแถว หมีน้อยหันกลับไปมองแล้วต้องตกใจ เมื่อเห็นสิงโตล้มลง เพื่อนที่อยู่ใกล้ เริ่มหากระดาษมาโบกพัดให้สิงโต หมีน้อยรีบเดินเข้าไป หยิบส้มในตะกร้า มาจ่อเข้าไปที่จมูกสิงโต เมื่อสิงโตได้กลิ่นเปรี้ยวๆจากเปลือกส้ม จึงค่อยๆฟื้นขึ้นมา พอสิงโตลืมตาขึ้นมา ก็พบรอยยิ้มของหมีน้อย ลอยเด่นอยู่เบื้องหน้า นายฟื้นแล้ว นี่นายคงยังไม่ได้กินอะไรมาตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม หมีน้อยถาม สิงโตพยักหน้าช้าๆ ในขณะที่หมีน้อยและคนอื่นๆ ต่างช่วยกันพยุงสิงโตให้นั่งในท่าสบายๆ จากนั้นหมีน้อยจึงปอกผลไม้ในตะกร้า ส่งให้สิงโตกินผลไม้ด้วยความหิวกระหาย เมื่อรู้สึกอิ่มดีแล้ว สิงโตจึงพูดขึ้นว่า ฉันขอโทษที่มองนายผิดในตอนแรก นี่แน่ ฉันมีบัตรขึ้นรถไฟให้นายหนึ่งใบ อ้าว นี่ รับไปสิ หมีน้อยยิ้มอย่างดีใจ แต่ก็ปฏิเสธขึ้นว่า ฉันไม่ได้ยืนอยู่ที่หัวแถว ถ้านายจะให้ฉัน ฉันต้องไปต่อท้ายแถวดีกว่า แล้วค่อยมารับบัตรจากนายอีกที เมื่อสิงโตมีกำลังวังชาดีแล้ว จึงลุกขึ้นทำหน้าที่ของตนเองต่อไปในทันที